ดี๋ยวให้บอลแนะนำตัวก่อน
ก็จบวิศวะคอมพิวเตอร์นะครับที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็มีทำธุรกิจที่บ้านครับ ช่วยที่บ้านทำเกี่ยวกับพวกจัดจำหน่ายถุงพลาสติกอพาร์ตเมนต์แล้วก็พื้นที่ให้เช่าในปั๊มน้ำมันครับ ธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ของที่บ้านก็ทำเกี่ยวกับพวกค้าขายเนาะ ค้าขายก็ขึ้นลงตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนพื้นที่ให้เช่าแล้วก็หอพักนะครับ ก็ก็ดีแต่มันมีข้อจำกัดหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการ renovate อะไรเงี้ยนะครับ เราได้กำไรได้อะไรมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บเก็บเงินส่วนหนึ่งเพื่อมาหมุนใหม่ลงทุนใหม่ บางครั้งเนี่ยธุรกิจที่เขามาเปิดกับเราเนี่ยเขาสายป่านไม่ยาวพอหรือว่าประสบการณ์ไม่เยอะพอเขาก็ดิวได้ไม่นานเขาก็จากเราไปก็ต้องหาลูกค้าเจ้าใหม่มาอยู่ดี
เข้ามาธุรกิจแอมเวย์ได้ยังไง
เข้ามาตั้งแต่เป็นนักศึกษาเลยครับเพื่อนชวนก็เลยลองมาศึกษาดูตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็รู้สึกว่าอย่างน้อยได้ประสบการณ์มีคนมาสอนความรู้เราในการทำ marketing ทำค้าขายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์ก็คุ้มแล้วก็เลยลองมาศึกษาดูครับ
โอเค แล้วในมุมของเราทำธุรกิจหลายอย่างเนี่ยทำไมเราถึงรู้สึกว่าเออทำธุรกิจแอมเวย์แล้วมันคุ้ม
คุ้มนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการลงทุนครับเมื่อเทียบกับ asset อื่นหรือธุรกิจอื่นเนี่ยใช้การลงทุนที่น้อยมากๆนะครับก็คือลงทุนกับตัวเองครับซึ่งปกติต่อให้เราไม่ได้ทำ แอมเวย์เราก็อยากลงทุนกับตัวเองอยู่แล้วเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆเนาะก็อย่างที่สองคือมีคนสอน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ธุรกิจอื่นหรืองานอื่นเนี่ยหาไม่ได้เลย สมัยก่อนเนี่ยไม่มีหลายๆอาชีพในปัจจุบันนี้ อนาคตก็จะมีหลายๆอาชีพที่ยังไม่เกิดขึ้น แอมเวย์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาจหลายๆคนไม่คิดว่ามันเป็นอาชีพได้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถทำเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ได้ด้วยการทำเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ได้เนี่ยพวกนี้เนี่ยมันไม่มีทางเข้าใจภายใน ห้า นาที สิบ นาทีหรือว่า สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่แล้วก็อยู่ที่ปริมาณข้อมูลที่เราได้นะครับเราจะเห็นโอกาสต่อเมื่อเรามีข้อมูลมากพอ
ครับบ๊ายบาย